เจอมากับตัวเคยร่วมงานออมสุชาเผยนิสัยที่แท้จริงเวียร์ ออมสุชาพูดถึงนิสัยเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังเคยร่วมงานกัน ด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาเปิดใจยอมรับว่ากำลังจะแต่งงานกับแฟนสาววิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 ล่าสุดวันนี้ 3 กรกฎาคม ในอินสตาแกรมของเวียร์ เจ้าตัวได้โพสต์ภาพกำลังสวมแหวนให้กับวิกกี้พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้อย่างหวานซึ้งว่าเคยทำแต่ในหนังในละครในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ เอา 5 4 3 2 1 action และหากใครได้ติดตามผลงานของเธอ จะทราบว่าสาวออมนั้นมีผลงานโดดเด่นมากมาย และร่วมงานกับซุปตาดังแนวหน้าเมืองไทยมาหลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศเธอได้ไลฟ์สดเมาท์มอยกับแฟนคลับผ่านอินสตาแกรมที่มีบางช่วงบางตอนได้ตอบแฟนคลับจากถูกขอรีวิวเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศโดยเธอเผยว่าตอนแรกก็ไปออดิชั่นไม่รู้ว่าพระเอกคือใคร พอรู้ว่าได้รับก็มารู้ว่าเล่นกับพี่เวียร์ ก็ทำตกใจรู้สึกว่าพี่เวียร์รู้สึกห่างไกลที่เราจะได้เล่นกับเขา ดีใจมาก เขาเป็นนักแสดงตัวท็อปเลยนะ พี่เวียร์เขาเล่นดีมาก ทั้งละครและหนัง และเราก็อยากเล่นกับคนที่มีความสามารถมุมเก่งของเขาทุกคนรู้ไปแล้วเนาะ แต่อีกด้านคือเป็นคนแบบนี้หรอ เขามาเบอร์นี้หรออะไรแบบนี้ ก็คือชอบแกล้งออม ชอบขิงออมมาก เช่นออมออมเขาชมพี่ว่าเก่งมาก เขาชมแกบ้างหรือเปล่า อะไรแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจ็บอะ หรือพี่เวียพูดว่าเฮ้ยออมพี่ดูตัดละนะ ออมดูยังอะ เราก็ตอบกลับไป จริงอะทำไมออมไม่ได้ดู